กินนี่บ่กินนี่มันก็ดีขึ้นอันเข่านี่จากแต่ปวดตะกี้นั่นปวดแห้งกลางคืนนี่นอนบ่หลับกินแล้วก็เซาหายแล้วเซาปวดแล้วบ่ได้เป็นภาระลูกหลาน แต่ก่อนแม่ก็ปวดขานี่แหละที่แรกนั่นมันบวมย่างก็บ่ได้ปวดอยู่ตั้งแต่เดือนมิถุนาปีกายนี่ลูกในปี63บัดนี้ก็เที่ยวไปหาหมอไปหาที่แรกไปโรงพยาบาลหมอก็ให้ยาแก้ปวดยานวดมากินมันบ่เซาก็ไปหาหมอคลินิกก็ไปฉีดยาไปหาหมอ2 เทื่อต่ออาทิตย์หาเงินได้ให้แต่ค่าหมอเบิดบัดนี้ลูกไปทำงานลูกเลยแนะนำให้มากินนี่ล่ะลูกนี่ สิไข้ดีขึ้น กินมานี่2-3กล่องกับไข้บัดนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปหาหมอเด้เจ้าไปหาหมอมานี่2-3 เดือนแล้ว หมอที่แรกหมอก็ว่าเป็นข้าวเสื่อมนั่นล่ะ หมอว่าเสื่อมแล้วเสื่อมเลยรักษาบ่ได้หมอว่าก็ลดน้ำหนักไปนำลูกก็ให้กินอันนี้นำนี่นะไข้เดี๋ยวนี้ย่างได้บางหันนี่โอ้ยนี่ โตซอยนี่ไปใส่มาใส่ก็ สามขาที่ล่ะ ไปบ่ได้มันเจ็บขา เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่เลยทิมละแต่ว่าบ่ทันได้เอาไปส่งไผดอกเอาไว้นี่ล่ะหามีผู้เจ็บผู้ปวดพอได้ให้เพิ่นต่อ ได้บุญได้ผลาเนาะลูกจ้า Dcal นี่ล่ะดีหลายลูกเอ้ยนี่ลูกเอามาให้กินนี่ กินมื้อละ2 เม็ดดีดีนี่สิเซานำตัวนี้ล่ะมันสิแล่นเลยล่ะไผบ่เชื่อมาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่จะเป็นดีหลาย ทำงานปกติจ้าเฮ็ดได้เบิดเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้ไปหาหดหัวหดสวนแกงสายยางสบายอย่างนี้ผ้าก็เนี่ยเอาไปซักเองถ้วยก็ล้างเอง เฮ็ดเองเบิดคืองานบ้านทุกอย่างอย่างนี้สบายหายแล้วเซาปวดแล้วบ่ได้เป็นภาระลูกหลาน ไผอันปวดแข้งปวดขาก็หันมากินเบิ่งเด้อค่ะฉันว่ามันดีขึ้นหลาย Dcal นี่ล่ะ